Hello, what's up, guy?
มีเลนส์ fix เลนส์เดียวก็เที่ยวได้ วันนี้เที่ยวกันแบบเลนส์ fix กันนะครับผม
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight.
สำหรับการท่องเที่ยวแต่ละครั้งนะฮะทุกครั้งที่เราออกไปเที่ยวเนี่ยนะครับและหน้าที่ของกล้องก็คือการเก็บ moment การเก็บเรื่องราว หรือการเก็บอารมณ์ หรือเก็บภาพความทรงจำหรือเก็บ story เรื่องราวของเราที่เราอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องการเที่ยวและก็ใช้เลนส์ตัวเดียว และนั่นก็คือเลนส์ fix นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเลนส์ fix 1ตัว นั่นก็คือเลนส์ระยะ 25 มิล f 1.4 Panasonic Lumix ตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นเลนส์ที่อยู่ในระยะสายตามนุษย์พอดีนะฮะสำหรับ 25 มิลตัวนี้นะครับแล้วก็มี mood ที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะฮะสำหรับเลนส์ fix ระยะนี้นะครับผมและการท่องเที่ยวหรือการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะด้วยระยะเลนส์ fix มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะภาพนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมีเทคนิคที่จะทำให้ภาพของเราระยะภาพของเราเนี่ยโดยการใช้เลนส์ fix ระยะเนี่ยนะครับน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยฟังก์ชันของกล้อง Panasonic Lumix GH5 Mark II ตัวนี้นะครับผมและฟังก์ชันที่1นะครับนั่นก็คือ 4K Live Cropping นะครับเป็นการ crop ภาพนะฮะจากระยะปกติที่เราใช้อยู่ที่ 25 มิลตัวนี้นะครับผมสามารถเลือก crop ระยะตามที่เราต้องการได้นะครับโดยฟังก์ชันตัวนี้นะครับผมแถมยังมีลูกเล่นในการ zoom in และก็ zoom out หรือ zoom out แล้วก็ zoom in ออกมานะครับผมยังสามารถเพิ่มลูกเล่นให้การท่องเที่ยวของเรา หรือการใช้ในการเก็บภาพความทรงจำของเราเนี่ยให้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับและยังสามารถที่จะใช้ร่วมกับการ pan ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น pan ซ้ายหรือ pan ขวานะครับโดยการกดไปที่ 4K Live Cropping ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกเซตว่าจะเป็น 20 วินะฮะหรือ 40 วิ ตรงนี้จะเป็นการเลือกจุดสตาร์ทแล้วก็ไปเลือกที่จุด end นะครับมันจะทำการซูมให้ในเวลาที่เรา setting นะฮะไม่ว่าจะเป็น 20 วิจากจุดที่ 1 ไปจุดที่ 2 หรือจะเป็น 40 วิจากจุดที่ 1 ไปจุดที่ 2 อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะ pan ซ้ายไปขวา ตรงนี้นะฮะจะทำให้ภาพของเราดูน่าสนใจ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะฮะที่ใช้กับเลนส์ fix เลนส์เดียวเที่ยวรอบโลกได้เลยนะครับนี่คือฟังก์ชันที่1นะฮะและฟังก์ชันที่2นะฮะสำหรับการทำให้ระยะภาพ 25 มิลของเราเนี่ยกับเลนส์ fix ตัวเนี้ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะฮะนั่นก็คือฟังก์ชัน Image Area of Video นะครับเป็นการเลือกใช้งานพื้นที่ของเซนเซอร์นะครับโดยค่าปกติหรือค่า default เนี่ยนะครับเป็นการใช้งานเต็มเซนเซอร์นะครับหรือ full นั่นเองนะครับผมและเราสามารถเลือกการตั้งค่านะครับ Image Area of Video นี้ให้เป็น crop เข้าไปได้ด้วยนะฮะซึ่งสามารถเพิ่มระยะภาพแล้วก็เพิ่มมุมมองในขณะที่เรายืนอยู่กับที่นะครับจะได้ภาพแบบ 2 ระยะกันเลยทีเดียวนะครับผมมันจะทำให้เราได้ภาพหลายมุมภาพนะครับได้ระยะภาพเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแถมยังให้คุณภาพภาพที่ดีอีกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมุมกว้าง มุมกลาง มุมแคบ แบบนี้ก็สนุกในการถ่ายวิดีโอเลยนะครับผมเพื่อสร้างความหลากหลายให้กับมุมกล้องนะครับและการเล่าเรื่องด้วยภาพนะครับที่น่าสนใจมากขึ้นสำหรับ 2 ฟังก์ชันตัวนี้นะครับผมและก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการถ่ายวิดีโอครับ